ครับวันนี้ทิดแดนจะพามา ชมการทำนานะครับและที่นี่ก็อยู่ที่ แถวบ้านเกาะนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่จะเป็นชานเมืองนะครับ อยู่ชานเมืองนะครับ มาดูนะครับว่าชาวนาเขาทำนายังไงนะครับ นานี้ก็คือเป็นการซ่อมนาจากตอนแรกเป็นนาหว่านนะครับ หว่านไปแล้วเกิดไม่งอกขึ้นมานะครับ หรือว่าน้ำท่วมหรือว่าโดนปูหรือหอยกินมาก็เลยต้องมาซ่อมเป็นนาดำนะครับ เป็นนาผสมระหว่างนาหว่านกับนาดำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ มาดูดำนานะครับ ที่เป็นการซ่อมเขาเรียกว่าอะไรนะซ่อมนานะลุง ดำซ่อมเนาะ ดำแซมดำแซมพูดผิดดำแซม ก็คือ ลุงไหม เป็นเด็กน้อยนะ มันไม่มีน้ำนะ ต้องเอาเสียม เจาะรู ลูกชายลุงใส่รองเท้าด้วย กลัวปิงเหรอพี่กลัวปิงเหรอ กลัวหอยเหรอมีหอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่เอาไปตำส้มตำดิ ให้คุณแม่หอยเชอรี่ ตำส้มตำ ว่า ตอนนั้นที่ไถนาผมเห็นมีปลาช่อนด้วย ตอนรถไถมาไถนา อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับลุง ข้าวหอมมะลิ โอ้ข้าวหอมมะลิเนาะ Jasmine rice นะครับ the famous one in Thailand Jasmine rice we can export rice from อีสาน from Thailand to another country บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีดี เอ้ยนี่ทำไมถอนกล้านี่ คนนี้ถอนหรือดำนี่ ดำใช่ไหม ดำเหมือนกันดำซ่อม รอบเมืองนะครับ รอบนอกของเมืองนครราชสีมานะครับ รอบเมืองเมือง Korat ยังมีการดำนาอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมี real estate หรือว่าหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะ แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้ทำนาอยู่เนาะ นี่คือต้นกล้า นี่คือวิถีชีวิตชาวนานะครับ ต้นกล้าหว่านไปเกือบเดือนแล้วเนาะ แล้วก็ มันไม่งอกนะครับ มันไม่งอก ลุงก็เลยต้อง ไปหว่านกล้าไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาซ่อมแซมเรียกว่าการแซมนา นี่เป็นวิถีชีวิตชาวนานะครับ การแซมนา มาดูกันนะครับ เห็นไหม ว่าทำไมมันเป็นเหมือนหัวล้านเนาะมันคนหัวโล้นหัวล้านเนาะเมื่อวาน อันนี้มันจะเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมมันงามนะครับ This is the life of farmer in Thailand นครราชสีมา province. You have to look over there. วิถีชีวิตชาวนานะครับ สู้กันต่อไปเดือนนี้คือเดือน8แล้ว โอ้เดือน8แล้วนะ เดือนสิงหาแล้ว เดือนสิงหาแล้ว ดำวันแม่จะไปเกี่ยววันพ่อใช่ไหมครับ เนาะ ดำสิงหาไปเกี่ยวเดือน12มาลุง นั่นนะเห็นไหม รู้ได้เนี่ยรู้ได้เนี่ยคนนี้ เขาเรียนมาเยอะเขารู้ <laughs> เขาทำเขามา ขอบคุณสำหรับการติดตามชมดินแดนบ้านทุ่งนะครับ ชอบกดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์นะครับ วิถีชีวิตชาวนาครับ